นายวันชัยเหนือเกาะหวาย เกิด ณ บ้านเลขที่ เจ็ด หมู่ที่ สอง บ้านหนองเทา ตำบลโนนหมากเค็ง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เป็นบุตรของพ่อไหล แม่ลี เหนือเกาะหวาย ในตระกูลชาวนาโดยกำเนิด ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หมู่ที่ สอง บ้านหนองเทา ตำบลโนนหมากเค็ง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สมรสกับนางณัชรีเหนือเกาะหวาย ข้าราชการครู โรงเรียนประชาเกษตรพัฒนา
นับวันตั้งตา จะมาได้เจอ
มีบุตรธิดาจำนวนหนึ่งคน น้องลูกหวาย การธีราเหนือเกาะหวาย ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดสารคุณสโมสร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนอรัญประเทศ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ประวัติการรับราชการ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ โรงเรียนบ้านโนนผาสุก อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โรงเรียนประชาเกษตรพัฒนา อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว
โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อย
ตำแหน่งปัจจุบัน
ไม่เคยบ่นไปให้ใครเขา
ดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนประชาเกษตรพัฒนา
ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าด งไพรถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา
เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด
กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไป
เหรียญจักรพรรดิมาลา
อาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่าไม่รู้ว่าไป
หลักการแนวทางในการดำรงชีวิต
อยู่ไห น
ปฏิบัติตนตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ เกียรติบัตร เป็นครูพลานามัยดีเด่น วันประถมศึกษาแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กระทรวงศึกษาธิการ โล่รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดโครงงาน โครงการ การเรียนรู้พระราชนิพนธ์ เรื่อง พระมหาชนก เนื่องในวโรกาสที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบหกรอบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ เกียรติบัตรเป็นครูดีชายแดน ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง เกียรติบัตร ครูมืออาชีพ สาขาสังคมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง โล่รางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงงาน สังคมศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง เกียรติบัตร เป็นครูฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงงานประวัติศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง เกียรติบัตรเป็นบุคคลต้นแบบที่เป็นเลิศด้านการศึกษา และการสนับสนุนการศึกษา กลุ่มผู้บริหาร หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง เกียรติบัตรรางวัลระดับดีเยี่ยม เป็นผู้พัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ บนพื้นฐานวัฒนธรรมชุมชน ที่เป็นรูปธรรม และเป็นแบบอย่างได้ ยี่สิบเก้า สิงหา สอง พันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง ข้อคิด ความรู้สึกในชีวิตการรับราชการ ข้าราชการไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งใด ระดับไหน มีหน้าที่อย่างไร ล้วนแต่มีส่วนสำคัญในงานของแผ่นดินทั้งสิ้น ทุกคนจึงตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยเต็มกำลัง เต็มความสามารถ ด้วยอุดมคติ ด้วยความเข้มแข็ง เสียสละ ถูกต้อง และเที่ยงตรง
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญา
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อง ก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้ง
เป็นตัวแทนนักเรียนของโรงเรียนประชาเกษตรพัฒนา จะมากล่าวความรู้สึกที่มีต่อครูวรรณชัยค่ะ ขอบหนูขอขอบคุณตลอดระยะเวลา สามสิบเจ็ด ปีที่ครูวรรณชัยคอยให้ความรู้คำปรึกษาและประสบการณ์ชีวิตกับพวกหนูค่ะ ถึงแม้ว่าพวกหนูจะอยู่กับครูได้แค่เทอมเดียว แต่ว่าก็มีความผูกพันกับครูมากมายค่ะ ขอให้หลังจากที่ครูเกษียณมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง พบเจอแต่สิ่งดีๆ และมีความสุขในทุกๆวันค่ะ
ครูวรรณชัยเหนือเกาะหวายได้ทำหน้าที่อย่างมุ่งมั่นและตั้งใจมาตลอด ระยะเวลาที่ท่านได้อยู่กับเรา ไม่เพียงแค่ให้ความรู้ในวิชาการ แต่ยังให้คำปรึกษาและแรงบันดาลใจให้แก่เราทุกคน เราไม่รู้หรอกนะคะว่าประวัติท่านมาจากไหนอยู่ที่ไหน เรารู้แค่ว่าท่านคือครู ความรู้และประสบการณ์ที่ท่านได้ถ่ายทอดให้เรา จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่เราจะใช้ในชีวิตในอนาคต การเกษียณครั้งนี้จึงทำให้พวกเรารู้สึกเศร้าใจ แต่ก็ยินดีที่ท่านได้หมดวาระการเกษียณอายุราชการ เพื่อไปอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข
ระยะเวลาที่ครูโบได้อยู่ที่นี่มาเนาะก็ เห็นถึงความตั้งใจทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อย่างณตอนช่วงเวลาที่ครูโบยังอายุเหมือนน้องๆ ก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมก็มีความสงสัยอยู่ แต่พออยู่ไปอยู่มาก็โอ้ นั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่เราควรจะประพฤติปฏิบัติตามเนาะ
ท่านเกษียณอายุไปแล้ว นะครับ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สำหรับความร่ำรวยนี่ก็คือ แล้วแต่นะครับเนาะแล้วแต่โอกาสตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่ สิบห้าปี นะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ไม่ว่าครู วันชัยจะสอนครูมาหรือเปล่า นะครับ แต่ที่มาอยู่ที่นี่นะครับครูวันชัยก็คือครูของครูคนหนึ่ง นะครับท่านจะให้ความรู้ โดยปฏิบัติให้เราทำให้เราเห็นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณครูมากครับ
สามสิบเจ็ดปีในการรับราชการ ขอบใจน้องๆนะครับที่ เตรียมงานวันนี้ก็ หลายสิ่งหลายอย่าง บางครั้งสไตล์ที่เป็นคนที่ดุดัน แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ คาดหวังสูงมาก จะทำงานอะไรแล้วแต่จะต้องมีระเบียบวินัย แล้วก็เต็มใจเต็มความสามารถเต็มที่ไม่มีการออมแรงสิ้น ฉะนั้นแล้ว บางครั้งอาจจะไปกระทบกระเทือนกับน้องๆ แต่จริงๆแล้วรักน้องทุกคนนะฮะด้วยความรักเนี่ยนะครับ จึงใส่ใจไม่อยากให้หลายๆคนผิดหวัง ฝากน้องๆไว้การใช้ชีวิตบางครั้งกว่าจะประสบความสำเร็จณจุดนี้ได้นั้น มันต้องฝ่าฝ่าคลื่นพัดลมทะเลมากมายนะฮะอย่า พยายามฝ่าฝืนให้ได้ดีที่สุด ห้ามอกห้ามใจไว้ให้ดีนะครับ บางครั้งการทำงานต่างๆนั้นนะมันมีบ้าง มีจุดบ้าง มันมีสิ่งต่างๆ ไม่มีถนนสายใดที่ ปู ด้วยลาดยางหรือปูนซีเมนต์อย่างดี ส่วนใหญ่แล้วมักจะมีความสวยงามแต่แฝงด้วยดอกกุหลาบที่มีหนามนะครับ ก็ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีความตั้งใจจริงจังทำใจเต็มที่เต็มความสามารถ ผมเชื่อว่าน้องๆประสบความสำเร็จในชีวิตท้อได้แต่อย่าถอย
ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
ด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดย ไม่หวังสิ่งใด